ชีวิตคนเรานั้นเกิดมา เพื่อรอวาระสุดท้าย หรือวันตายนั่นเอง เพียงแต่ไม่มีใคร ยังรู้ว่าวันตายของตัวเองว่าจะจบสิ้นลงเมื่อใด คนเรา ล้วนหลากหลายอาชีพ บางคนก็สามารถเลือกงานได้ แต่บางคนก็ไม่สามารถเลือกงานทำได้ ความจำเป็นในการดำรงชีวิตนั้นบีบบังคับ ให้ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ แต่ ไม่มีทางเลือกจึงต้องทำ ด้วย ภาวะจำยอมเพื่อปากท้อง ของตัวเองและครอบครัว นายเบิ้มเป็นคนรูปร่างใหญ่ แต่การศึกษาไม่ค่อยสูงนัก เคยเข้าไปทำงานในกรุงเทพ มาแล้ว แต่ ไปไม่ไหว จึงต้องกลับมาประกอบอาชีพเก่า ก็คือ เป็นมือเพชฌฆาตฆ่าหมูเถื่อน เพื่อป้อนให้กับเขียงหมูในตลาด กระทั่งวันหนึ่งข้างบ้านจัดงานแต่งงาน ทางเจ้าภาพจะล้มหมูล้มงัว จึงได้ไปบอกกล่าวกับนายเบิ้ม ขอให้มาเป็นเพชฌฆาตให้ นายเบิ้ม ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะเขากับเจ้าภาพ คุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดี และรับงานนี้ก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร ปกติแล้ว นายเบิ้มจะไปโรงฆ่าสัตว์ตอนตี 2เพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้ว จากนั้น ก็ช่วยลูกมือชำแหละ แยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆ และจะกลับบ้านไม่เกิน6 โมงเช้า พร้อมกับเนื้อหมูไปให้ลูกเมียประกอบอาหาร เพื่อนบ้านเขาจะล้มงัวล้มหมู ประมาณตี 3 ตี 4เพื่อจะให้ทันปรุงอาหารเลี้ยงแขกที่จะมาร่วมงานแต่ง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน รอบ10 กว่าปี เลยก็ว่าได้ พ่อเจ้าสาวเป็นลูกกำนัน ส่วนเจ้าบ่าวเป็นนักการเมืองมีชื่อเสียงระดับจังหวัด และพ่อของเจ้าบ่าวก็เป็นนักการเมืองระดับประเทศ สสติดต่อกันมานานหลายสมัย การล้มหมูล้มงัวก็เพื่อเลี้ยง คนที่มาร่วมงาน ในตอนเช้านั้น เพราะในช่วงเย็น จะ มีการจัดเลี้ยงแบบโต๊ะจีน มีหอประชุมใหญ่ ในต่างจังหวัด โดยมีบุคคลสำคัญมาร่วมงาน มากมาย จะว่าเป็นงานแต่ง ครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดก็คงไม่ผิดนัก แล้ววันสำคัญก็มาถึงนายเบิ้มออกจากบ้านตีหนึ่ง กว่าซึ่งเร็วกว่าปกติเกือบชั่วโมง ตอนนั้นทางโรงฆ่าสัตว์เปิดแล้วนายเบิ้มก็ลงมือเชือดหมูข้อร้าย ตัวแรกทันที จากนั้นก็หันไปจัดการตัวอื่นๆรวมทั้งสิ้น7ตัว โดยใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงเพราะไม่มีลูกมือช่วยจับนู่นจับนี่ ใส่มือให้เหมือนทุกวัน ระหว่างนั้นลูกมือ ที่มีเกือบ10คนก็เริ่มทยอย มากันบ้างแล้ว และ คนของกำนันก็มารอรับที่โรงฆ่าหมู รออยู่แล้วด้วย นายเบิ้มสั่งงานลูกมือเสร็จก็ขึ้นรถ จักรยานยนต์ ไปที่บ้านกำนันแม้นทันที ที่นั่น จะไม่คึกคักพอสมควร เพราะมีวงเหล้ามาร่วม ทั้งเครื่องเสียงเปิดเพลงมาตลอดคืน ลูกมือที่กำนันแม้นจัดหามาให้ นั่งดื่มเหล้า รอมาทั้งคืน นายเบิ้มเริ่มลงมือเชือดหมูเป็นตัวแรก ก่อนจะลงมือเชือดงัวสลับกันไป จากนั้นก็บอกลูกมือที่พอ จะเป็น อยู่บ้างให้มาช่วยชำแหละแยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆ โดยแบ่งหน้าที่กันไปส่วนตัวเองก็นั่งพักดื่มเหล้าไปพลางๆ เพราะยังมีหมูกับงัวอย่างละตัว ให้เชือดอีก นายเบิ่มเริ่มดื่มเหล้าไป 2-3 แก้วก็ลงมือ ต่อโดยเริ่มฆ่าหมูเช่นเคยเพราะตัวเองถนัด หมูตัวที่สองใช้เวลานานพอสมควร เพราะ มันทั้งดิ้นทั้งวิ่ง เหมือนจะรู้ตัวว่าถึงวาระสุดท้ายของมันแล้ว กว่าจะจับได้ก็เสียเวลาไปเยอะ แถมยังใช้คนจับมากขึ้นกว่าจะเชือดได้ จนนายเบิ้มเองยังส่ายหน้า เพราะตั้งแต่เป็นมือเพชฌฆาตมา ไม่เคยใช้เวลานานถึงขนาดนี้ หมูเคราะห์ร้ายตัวนี้ กรีดร้องเสียงด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวน จนบางครั้งถึงกับขนลุก และเสียงร้องของหมูตัวนั้นเอง ก็ปลุกชาวบ้านให้ลุกก่อนที่ขบวนขันหมาก ของฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาถึงในเวลา 7 โมงเช้า นายเบิ้ม พระจากงานหมูแล้วเดินไปหาเจ้างัวหนุ่ม เหยื่อสังเวยงานแต่งต่อไป อย่างใจเย็น พร้อมมีดแหลมคมกริบคู่มือ แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ เมื่อนายเบิ่มเดินไปสะดุด เอาม้านั่งตัวเล็กๆที่ใช้นั่งชำแหละเนื้อจนตัวเองเสียหลักล้มคว่ำ ตัวนายเบิ้มเอง ถลาเป็นนกปีกหัก ก่อนที่จะล้มคว่ำ ลงกับพื้น อย่างไม่เป็นท่า และจังหวะนั้นเอง ที่ปลายแหลมมีดเสียบเข้าที่คออย่างจัง นายเบิ้มร้อง โอ้ย นายเบิ้มร้องเสียงลั่นด้วยความเจ็บปวด มือกำมีดแน่น เพื่อนบ้านที่เห็น ลูกมือกว่า10 คนก็รีบกูกันเข้ามาหา พอเห็นมีดปักคอของนายเบิ้มเช่นนั้น จึงร้องเอะอะโวยวายจนแตกตื่น ไปทั้งคุ้ม นายเบิ้มถูกหามส่ง ท้ายรถกระบะ ทั้งที่ยังมีมีดปักคออยู่ ระหว่างที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลนั้น นายเบิ้มก็ทั้งดิ้นทั้งร้องด้วยความเจ็บปวดไปตลอดทาง บางครั้งก็ร้องกรีด ร้องเสียงแหลม เหมือนหมูที่ถูกเชือดคอยังไงอย่างนั้น สุดท้ายแล้วนายเบิ้มก็ปิดฉากชีวิต ของการเป็นมือเพชฌฆาต อย่างน่าสังเวช ก่อนจะถึงโรงพยาบาล แล้วคุณล่ะ คิดยังไง กับเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับเพชฌฆาต ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยิ้มสู้ผี เพื่อเป็นกำลังใจหาเรื่องมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ สวัสดีครับ